วัดผีดุ ภูตผีที่ปรากฏถ้าผู้นุ่งผ้าไม่ว่าจะเป็นกางเกงหรือเสื้อเป็นสีดำ ภูตผีวิญญาณนั้นจะเป็นพวกที่ตายไม่ปกติ คือตายโหง วัดป่าเลไลย ตำบลป่าช้า อำเภอจัตุรัส จังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อก่อนนี้ชื่อว่าวัดป่าช้า การที่มีชื่อน่ากลัวเช่นนี้ เนื่องจากพื้นที่ของตำบลนี้เป็นป่าช้า ฝังศพเผาศพขนาดใหญ่ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นชุมชน เมื่อมีการสร้างวัดขึ้นจึงตั้งชื่อวัดตามตำบลที่อยู่ สมัยเมื่อครั้งที่ความเจริญยังไม่ไปไม่ถึงตำบลนี้ ชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้ อาศัยตะเกียงน้ำมันก๊าซให้แสงสว่างยามค่ำคืนเท่านั้น ยิ่งเป็นบริเวณวัดซึ่งมีต้นไม้ใหญ่น้อยหนาแน่นรอบวัด ตอนกลางคืนดูน่ากลัวและเปลี่ยวเป็นที่สุด นอกจากชื่อวัดออกจะน่ากลัวและตั้งเป็นที่ตั้งของวัดสงบสงัดวังเวง วัดป่าช้ายังขึ้นชื่อว่าเป็นวัดผีดุเด็ดขาดนัก โดยเฉพาะเปรตมีหลายตนและปรากฏตัวให้เห็นอยู่บ่อยๆ หลอกหลอนชาวบ้านจนขวัญหนีดีฝ่อ การแสดงตนของเปรตก็คือเมื่อเห็นตอนแรกเหมือนคนทั่วไป แต่แล้วร่างก็ยืดสูงขึ้นเรื่อยๆ จนสูงลิ่วพ้นยอดไม้ บางครั้งก็ส่งเสียงร้องโหยหวนจับจิต บางครั้งก็ได้ยินเสียงไม่มีรูปร่างให้เห็น ว่ากันว่าเปรตเหล่านี้ก็คือคนโลภที่ตายไป คนเหล่านี้เมื่อมีชีวิตความละโมบโลภมากอย่างรุนแรง กล้ากระทำความชั่วอย่างไม่เกรงกลัวต่อบาป แม้แต่สมบัติสงฆ์ยังกล้าทุจริตคดโกง หรือยักยอกขโมย ครั้นตายไปจึงได้ผุดได้เกิดในภพภูมิของเปรต ได้รับความทุกข์ทรมานไปอีกนานกว่าจะพ้นกรรม สำหรับผู้ที่ถูกผีหลอกอย่างจังก็คือพระบุญล้อม ซึ่งจำพรรษาอยู่วัดป่าช้า ก่อนพระบุญล้อมจะถูกผีหลอกก็มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ใกล้ๆวัด เกิดอาเพศมีใบเหลืองทั้งต้น นอกจากใบทุกใบจะแปรเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ลำต้นก็กลายเป็นสีเหลืองไปด้วย ชาวตำบลป่าช้าวิพากษ์วิจารณ์ว่าต้องมีเหตุการณ์อันไม่เป็นมงคลเกิดขึ้นแน่ๆ หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีหญิงท้องแก่ป่วยไข้แล้วตายอย่างรวดเร็ว หญิงท้องแก่ซึ่งเรียกว่าตายทั้งกลม ตายวันนี้พรุ่งนี้ก็มีหญิงสาวเสียชีวิตตายไปอีกคน ถัดไปอีกวันก็มีหญิงสาวในหมู่บ้านตายไปอีก คราวนี้ชาวบ้านก็แตกตื่น พากันตระหนกที่มีหญิงสาวล้มตายติดต่อกัน ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน บรรดาหญิงสาวดูเหมือนจะหวาดกลัวว่าตัวเองจะตายเป็นคนต่อไป แต่ความหวาดกลัวดังกล่าวก็มิได้เป็นจริงเกิดขึ้น เนื่องจากไม่มีใครตายอีก วันที่พระบุญล้อมโดนผีหลอก ท่านมีกิจธุระออกไปนอกวัดตั้งแต่เย็น กว่าจะเสร็จธุระก็มืดค่ำ จึงได้เดินกลับวัดโดยมีฆราวาสสองสามคนเดินมาด้วย เวลานั้นก็มืดสนิท อาศัยว่าเป็นข้างขึ้นอ่อนๆ จึงมีแสงจันทร์ช่วยส่องทาง พระบุญล้อมเดินนำหน้ามาใกล้ถึงต้นไม้อาเพศต้นนั้น พลันได้ยินเสียงร้องอยู่บนต้นไม้ เสียงได้ยินคล้ายกับผู้หญิงกำลังคร่ำครวญร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว แต่เสียงนั้นเยือกเย็นชวนให้หนาวเหน็บไปถึงหัวใจ พระบุญล้อมชะงักชะงันหยุดยืน ความหวาดหวั่นพลันพึงจู่โจมเข้ามาอย่างช่วยไม่ได้ ฆราวาสชาวบ้านที่เดินตามหลัง เข้ามาเกาะกลุ่มกันด้านหลังพระบุญล้อม ต่างคนก็เนื้อตัวสั่นเทาด้วยความตื่นกลัวพอๆกัน แค่สุ้มเสียงที่กรีดร้องระงมก็แทบจะทำให้เสียสติ ภาพที่เห็นตรงใบหน้าเบื้องหน้าซึ่งผุดขึ้นมาอย่างทันทีทันใด ยิ่งทำให้พระและฆราวาสมีความรู้สึกไม่ผิดกับการถูกราดด้วยน้ำแข็ง เพราะภาพนั้นก็คือภาพของหญิงตายทั้งกลม ที่ตายไปแล้ว ซึ่งศพถูกฝังไปเมื่อไม่กี่วันก่อน กำลังไต่ขึ้นไต่ลงบนต้นไม้ต้นดังกล่าว พระบุญล้อมท่องพระคาถาผิดๆถูกๆ ไม่รู้ว่าบทไหนเป็นบทไหน เพราะความกลัวผีมันบีบคั้นจนตั้งตัวไม่ติด ส่วนฆราวาสสองสามคน ถ้าไม่มีพระบุญล้อมยืนอยู่ด้วย ก็ยิ่งจะวิ่งเตลิดเปิดเปิง ไม่รู้เหนือรู้ใต้ไปแล้ว อาศัยว่ามากับพระจึงพอมีกำลังใจยืนขาสั่นไม่ยอมหนี ผีหญิงตายทั้งกลมยังปีนป่ายต้นไม้ให้เห็นนั้น พระบุญล้อมก็นึกได้ว่าการที่มีผีมาปรากฏตัวให้เห็น คงมาขอส่วนบุญเป็นแน่ จึงตั้งสติแผ่เมตตาออกไป ร่างของหญิงตายทั้งกลมก็หายวับไป พระบุญล้อมกับฆราวาสกลุ่มนั้นจึงได้รีบกลับเข้าวัด เข็ดหลาบไม่กล้าออกนอกวัดในยามค่ำคืนอีกนานทีเดียว ผีหญิงตายทั้งกลมมาแสดงตัวให้พระบุญล้อมและฆราวาสกลุ่มนั้นได้เห็นอย่างชัดเจนเพียงครั้งเดียว นับแต่นั้นมาก็ไม่มีชาวบ้านป่าช้าเดินผ่านต้นไม้ดังกล่าวในยามค่ำคืนอย่างเด็ดขาด จึงไม่มีใครพบเห็นผีอีก